มาแล้วจ้า มาเลยมาเลยแต่งตัวสดใสชีวิตสดใส สีฟ้าสีเหลืองรองเท้าสีม่วง แบบสดใสเพราะอะไร เพราะว่าเราก็มาส่งงานแบบสดใสเหมือนกันบ้านหลังใหม่เสร็จแล้ว Final กับโปรเจกต์ที่ สิบแปด บ้านนารารมของเรานะฮะ บางกรวยไทรน้อยไม่พูดผิดแล้วนะเขาก่อนบางไทรกรวยน้อยคราวนี้บางกรวยไทรน้อยนะฮะนารารมอยู่ด้านหลังบนนี้เอง วันนี้พาไปดูทุกซอกทุกมุมนะจ๊ะคุณ รับรองคุณจะเห็นเลยว่าความแตกต่างระหว่าง before after เป็นยังไง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วมาเลยโปรเจกต์ สิบแปด บ้านนารารม คุณโอ้โห มันโปร่ง มันโล่งขึ้นเยอะเลย อันนี้คือเราส่งมอบพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ ก็คือตามนี้เลย คือคุณจะได้เห็นว่า โอ้โห มันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้เลยหรือ บ้านสมัยก่อนนะประมาณ สามสิบ ปีเนี่ยนะฮะ จะมีดีไซน์แบบเนี้ย แบบที่เล่นบอยเล่นสเต็ป shower ห้องนี้จะเป็น shower แบบเข้ามุมนะฮะ เพราะอะไรต้องเข้ามุมคุณ ถ้ารูปเดิมทุกอย่างคือบรรยากาศใหม่ แสงสว่างเข้าเต็มที่ ลมโกรกเต็มที่ อยู่แล้วสบาย นารารมใช้งบประมาณการตกแต่งไปทั้งหมด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับ bollydesign แปดเจ็ดแปด อีกแล้วนะฮะ อย่างที่บอกไป โปรเจกต์ สิบแปด ของเราบ้านนารารมวันนี้เป็น อี พี สาม แล้ว อี พี Final ดูสิ เราก็ผ่านพ้นช่วงโควิดมาระหว่างการที่เรากำลังทำการก่อสร้างนะจ๊ะ ก็สะบักสะบอมนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ไม่ใช่ปัญหาจบแล้วจ้า ตบมือ เพราะว่ามันจบแล้วดีใจมากเลยเจ้าของบ้านก็มาดีใจ คุณบริบ้านพี่สวยมากเลย ขอบพระคุณมากนะคะ <laughs> เอาหน้าบ้านก่อน รั้วหน้าบ้านของเรานี่คือเราทำใหม่ เปิดรูป before ก่อนด้วยได้เลยนะจ๊ะทาวน์เฮาส์สามชั้นด้านในไม่ต้องพูดถึงนะคะสะบักสะบอมเละเทะปวกขึ้นบ้านเต็มไปหมด น้ำรั่วทุกฟลอร์หน้าตรงหน้าต่างไม่ซึมเข้าหมดเลย ปรับปรุงใหม่คราวนี้เราทำอะไรบ้างมาหน้าบ้านเลย คุณเอ๋ยคุณดูรั้วก่อนจ้ะ <laughs> สูงมากเลยอะสูงจริงๆทำรั้วทั้งทีนะอย่าทำเตี้ยมอตอนะจ๊ะกระโดดวิดได้ไม่เอานะทำทั้งทีมีพื้นที่ก็ใส่ให้มันดูสูงโปร่งชะรูดด้วยเส้นสายแนวตั้งนะจ๊ะนี่คุณหน้าบ้านของเรา เป็นประตูบานพับสี่บานนี่ถ้าคุณจะปิดคุณก็แงบเข้าไปนะจ๊ะด้านหน้าประตูรั้วของเรานะฮะอย่างที่บอกเส้นสายแนวตั้ง คือแนวตั้งก็อย่าแนวตั้งธรรมดานะจ๊ะก็ให้มันมี pattern หน่อยนะมีการเว้นจังหวะช่อง อ่าเขาเรียกว่าช่องแคบช่องกว้างไงเหมือนเปียโนเห็นอารมณ์เหมือนเปียโนไหมนี่มีช่องแคบช่องกว้างดูมีดีไซน์ยินดีต้อนรับสู่นารารม อี พี สิบแปด ของเรานะจ๊ะ ไหลรื่นตรงนี้เองนะจ๊ะโรงจอดรถของเราอ่ะขึ้นมาเลยโรงจอดรถของเรานะฮะ เปิดรูปภาพเดิมมาประกอบนะคะเผื่อบางคนยังไม่เคยดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง จะได้เห็นภาพว่าเดิมเนี่ยพื้นมันทรุดมากเลยคุณเราทำการลงเสาเข็ม ตีปูพรมนะจ๊ะแล้วก็เทคานคอดินรอบแล้วก็ยก step มันขึ้นมาก็เนี่ยมานี่เลยคุณถ้าดูรูปเก่านะมันลึกจริงๆปรับใหม่โทนสีหน้าบ้านก็คือโทนสีเทานี่ลายหินสวยๆนะจ๊ะโทนหินลายหินสวยๆกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรหลังคาหน้าบ้านนี่ shingle roof เหมือนเดิมจ้ะไปไหนก็ใช้ shingle roof แล้วก็ปูฉนวนให้เรียบร้อยมีไฟตกแต่งมีไฟกิ่งด้วยนะนี่ไฟกิ่งวันนี้ขึ้นดีก็เอาไฟสองหัวนี้ <laughs> ร้อนหัวกลางคืนจะสวยมากเลยนะฮะว่า lighting ที่นี่โอเคเลยนะฮะ เล่นเป็น spot เป็นจุดเป็นจุดปั๊มน้ำเดินระบบใหม่นะจ๊ะสุขาภิบาลตรงนี้เดินระบบใหม่หมดเลยบ้านนี้น้ำดีจะเป็นแท้งใต้ดินนะจ๊ะจะไม่เห็นแท้งบนดินนี่ก็เป็นปั๊มน้ำนะจ๊ะก็เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะจ๊ะ Grundfos ทุกหลังที่เราไปนะฮะจะเป็น Grundfos เป็นหลักเลยถ้าเกิดงบประมาณถึงนี่จัด Grundfos ให้เลยนะฮะ เป็นระบบบายพาสนี่ปั๊มเสียน้ำไม่ไหลก็ยังสลับปรับเปลี่ยนได้ยังมีน้ำใช้ชั่วคราวปั๊มดีปุ๊บก็ดีดกลับเหมือนเดิมนี่ระบบบายพาสควรทำนะจ๊ะเราไปดูหน้าบ้านกันนะจ๊ะว่า facade หน้าบ้านที่เราทำการตกแต่งเนี่ยมันเลิศมันหรูแค่ไหนแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคุณจะเห็นนะครับบริบทโดยรอบเนี่ยก็คือเป็นตัวอาคารรูปทรงเดิมดูเลยจ้าเน่ จากชั้นหนึ่งนะจ๊ะที่เราปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้โรงรถใหม่นะจ๊ะทำหลังคาอะไรเสริมขึ้นมาใหม่ปุ๊บมันคือระเบียงระเบียงขี้นกพิราบนะจ๊ะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังปวดหัวกับนกพิราบอยู่โอ้ยร่มเย็นเป็นสุขมาเกาะมาขี้รับไม่ได้จ้ะกันมันไปเลยจ้ะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยข้างในนี่เป็นห้องกระจกทั้งหมดเลยนะฮะแถมด้านหน้าของเราก็ถูกตกแต่งด้วยโครงไม้อ่าไม้เทียมซึ่งเป็นลายเดียวกับไม้สักเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้กับพวกไม้เทียมที่เป็นวัสดุอ่าซีเมนต์ผสมนะฮะแตกง่ายแล้วก็สีซีดง่ายนี่เลยคุณแนะนำใครอยากได้ระแนงนะระแนงไม้เทียม work สุดจ้ะอยู่ไปเลยจ้ะจะเลือกโทนสีไหนก็ เอาไปเลยชั้นสามของเราก็นู่นเลยต่อเหมือนกันจ้ะปี๊ด ยื่นออกมาเลยนะเป็นห้องกระจกอีกหนึ่งห้องด้านซ้ายมือก็ตกแต่งระแนงเหมือนกันเพื่อให้ดูล้อกันไงจ๊ะดังนั้นเนี่ยหน้าบ้านของเราเวลามองมายิ่งมองเฉียงๆนะเดินเข้ามานี่สวยจริงๆ อยากได้แล้วใช่ไหมล่ะนี่แค่ข้างนอกนะข้างในจะเป็นยังไงไปเลยจ้ะ พร้อมหรือยังล่ะไปข้างในข้างนอกสวยขนาดนี้ข้างในจะขนาดไหนไป คุณโอ้โหมันโปร่งมันโล่งขึ้นเยอะเลยอันนี้คือเราส่งมอบพื้นที่ทั้งหมดนะฮะก็คือตามนี้เลยคือเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเขาจะจัดหามานะจ๊ะก็น่าจะเป็นอีกสักเดือนนึงเนี่ยจะเริ่มทยอยเข้ามานะจ๊ะเริ่มจากตรงนี้เลยขึ้นรูปเก่ามาด้วยเลยนะคุณจะได้เห็นว่าโอ้โหมันเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้เลยหรือตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันอะไรไม่ได้นะจ๊ะก็คือฟังก์ชัน living room บ้านนี้ดีอย่างหนึ่งรู้ไหมคุณเพราะว่ามันมีวอย เน่ โอ้ยสูงโปร่ง บ้านสมัยก่อนนะประมาณสามสิบปีเนี่ยนะฮะก็จะมีดีไซน์แบบที่เล่นวอยเล่น step บ้านนี้เด่นที่ไหนเด่นที่ step นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาขึ้นไปทีละ step step เลยเด่นที่การเจาะช่องวอยมีโถงมองขึ้นไปถึงชั้นสามเลยจ้ามองทะลุปูโป่งโถงใหญ่ถึงชั้นสองโถงที่มองทะลุไปถึงชั้นสามมีมิติมากเลยนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ดูแล้วไม่น่าเบื่อมี character ของบ้านตัวอาคารตัวนี้เองนะจ๊ะเราก็ทำการตกแต่งห้อยโคมไฟระยานะจ๊ะเป็นรูปกลมๆสี rose gold เงาวิบวับสวยงามฝั่งนี้เองก็จะเป็นปีกห้องนอนหน้าบ้านเดี๋ยวขึ้นไปดูกันซึ่งทำให้มันดูโล่งมันจะเป็นยังไง พาไปชม step ขึ้นไปเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะจ๊ะเป็น step ขึ้นมาเลยประมาณหกสิบเซนนี่ดูมีอะไรใช่ไหมล่ะไม่ใช่แค่เดินเรียบๆแบนแต่แต่เดินลงใหม่ค่อยๆจับ ถอย <laughs> นี่ราวระเบียงกันตกตรงนี้นะจ๊ะก็ถูกตกแต่งด้วยโครงเหล็กนะจ๊ะทำใหม่เดิมจะเป็นผนังปูนทึบนะจ๊ะทำให้มันดูมีดีไซน์ก็ทำให้มันเฉียงนี่แหละจ้ะมองมาจากหน้าบ้านอุ้ยเส้นสายดูแบบว่าตื่นตาตื่นใจจังเลยนำสายตาพุ่งมายังห้อง อาหารห้อง pantry ในโซนโซนนี้ทั้งหมดมาดูมุมนี้ก่อนดีกว่าจ้ะคุณ ไปไหนนะฉันชอบมีไฟเป็นหม้อสวยๆสีขาวสไตล์ของที่นี่นะฮะก็จะเป็นสไตล์ออกแนว modern loft loft หน่อยแต่ว่าไม่ loft จ๋านะฮะมีกิมมิคที่เป็นโทนสีขาวเทาดำแล้วก็ลายไม้โทนสีของที่นี่เลยนะฮะบริเวณตรงนี้เองจะเป็นตั้งโต๊ะอาหารได้ประมาณหกที่นั่งกว้างมากเลยนะเนี่ยโคมไฟทำไว้รอแล้วหลุมเพดานก็ทำไว้รอแล้วเล็กๆตัดขอบดำเท่ๆนะจ๊ะฝั่งนี้จะไปห้องน้ำนะจ๊ะ ประตูเน่คุณประตูสวยงามนะจ๊ะลายเฉียงเหมือนกันเฉียงเพราะอะไรเฉียงล้อกับระเบียงกันตกนั่นไงเฮ้ยมันมีที่มาที่ไปนะจ๊ะเป็นประตูรางเหล็กนะจ๊ะ ระบบ อ่า soft close ข้างในคือฟังก์ชันห้องน้ำซึ่งก็เป็นโทนสีเทาเหมือนกันห้องน้ำสวยทุกห้องนี่ขอบอกเลยจ้ะในห้องน้ำชั้นหนึ่งชั้นนี้นี่คือส่วนที่เราต่อเติมออกมานะฮะโครงสร้างคอสอลอเคาน์เตอร์ยาวๆเอารูปสมัยก่อนขึ้นมาหน่อยสิห้องน้ำชั้นหนึ่งแต่ก่อนเป็นยังไงคุณพระก็อยู่กันได้อยู่นะแต่ว่ามันถึงเวลาปรับเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องอยู่ให้สวยกว่าเดิมนะ อ่างลายหิน ผิวด้านผิว matte นะจ๊ะ นี่วางก๊อกเฉียงเฉียงเคาน์เตอร์ก็ลายหินนะจ๊ะ ถูกตกแต่งขอบมันด้วยกระเบื้องโมเสกสีขาว ด้านล่างก็ตกแต่งด้วยขอบสแตนเลส มีกระจกสีดำ มีโคมไฟส่อง ไปบ้านไหนนะ สวยสวยเพราะไฟนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยลงทุนกับ lighting หน่อยนะจ๊ะ และบรรยากาศในบ้านคุณจะมีเอฟเฟกต์ loop นั้น loop นี้เยอะมากมายเลย กระเบื้องโทนสีเทาลายหินเหมือนกันนะจ๊ะ ไซส์หกสิบ หกสิบ ขอบโดยรอบนะจ๊ะ เล่น border สีดำตัดทำให้พื้นเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ชักโครกนะจ๊ะ ชักโครกก็อยู่นี่เลย ห้องนี้ไม่ไม่ได้อาบน้ำนะฮะ ห้องอาบน้ำจะอยู่ข้างบน ห้องนี้เป็นแค่ห้องที่ใช้ในการรับแขกล้างหน้าชักโครกแค่นั้นเอง อุปกรณ์สุขภัณฑ์ทั้งหมด by Hafele นะจ๊ะ บ้านหลังนี้ Hafele ทั้งหลังเลย รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย เวลาจะปิดนะคุณ ระบบ soft close เหมือนกันค่อยๆ ตืดไปอ่า มาเราดูไฮไลท์ของเราดีกว่า นี่เลยจ้า เป็นครัวที่กว้างมากเลยอะ เออ หน้าหลังหน้าหลัง ยาวมากเลย ถ้าคุณไม่มีพื้นที่เป็นตัว L ตัว I จัดไปเลยจ้า ตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นยังไม่มา เพราะตู้เย็นใหญ่มาก เป็นตู้เย็นโทนสีดำเหมือนกันนะจ๊ะ ของยังไม่มาส่ง ติดโควิด ออเดอร์ของรอหน่อยนะคะ แต่เราทำพื้นที่รอไว้แล้วนะ นี่เคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์โทนสีดำนะจ๊ะ โทนสีดำ คุณมาดู pattern ก่อน คุณจะเห็น pattern นะจ๊ะ เหมือนหนังช้าง นี่ เหมือนหนังช้างเลย สีดำไม่ใช่ดำเรียบๆดำแบนๆ ด้านบนก็จะเป็นลายไม้โทนสีไม้อมเทานะฮะ ดังนั้นเอาอะไรมาตัดดี นี่เลยคุณ กระเบื้องซับเวย์นะจ๊ะ ผิวด้าน ไม่ได้ใช้ผิวเงา บางคนชอบเงาก็โอเคจัดให้ได้ แต่อันเนี้ยเราเอาขอแบบด้านๆนะจ๊ะ แล้วก็มาวางเป็นลายก่ออิฐ ลงยาแนวสีดำขับมันขึ้นมาซ่อน lighting ยาวตลอดแนว ลิ้นชงลิ้นชักมีให้หมดนะฮะ ลิ้นชักมีให้หมดระบบ soft close มาตรฐาน ด้านใต้ก็มี accessory ให้นะจ๊ะ มาดูเลยจ้ะ accessory ของเราด้านบนเป็น sink ใช่ไหม ด้านบนเป็น sink นี่ sink ใหญ่ sink หลุมใหญ่ด้วย ไม่มีที่พัก เราก็มาพักจาน ด้านใต้แทน มีตะแกรงคว่ำจานให้นะฮะ ตรงนี้คุณจะเป็นสำหรับวางอุปกรณ์อะไรก็วางไป น้ำยาล้างจานเครื่องอุปกรณ์ครัวเล็กๆน้อยๆก็วางไป มีให้ระบบเปิดปิด soft close เหมือนกัน ก่อนจะไปครัวนะจ๊ะ ก็อวดเขาอวดอีกอันหนึ่งนี่ไมโครเวฟไปบ้านไหนก็ไมโครเวฟ built-in หมดเลยนะจ๊ะ จะใช้ทำยังไง จะใช้คุณก็เปิดสวิตช์นี่เป็นระบบดิจิตอลนะจ๊ะ Hafele ของที่นี่ใช้อ่าไม่ได้ตัวซีรีส์ Black นะฮะ ตัวนี้จะเป็นกรอบเงินกรอบสแตนเลสนะฮะ ก็ดูขับลอยขึ้นมาดี แต่ถ้าใครชอบกรอบดำก็บอกเรานะจ๊ะ เราจัดให้เรียบสวยดูเป็นชิ้นเดียวกับตัว ชุดครัว pantry ของเราเลยหมุนมาจ้าหมุนมา ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เราทำการก่อสร้างแบบสมบุกสมบันมากเลย ถ้าคุณได้ดูคลิปที่หนึ่งและคลิปพิเศษของเรานะจ๊ะ ตรงนี้เราลงเสาเข็มทั่วพื้นที่เลยนะจ๊ะ เสาเข็มคสรต้องลงนะฮะ เดิมไม่ได้ลง แถวนี้ก็ไม่ได้ลงหลายหลังเลย มันทรุดลงไปหมดเลยตั้งแต่หน้าบ้านคุณ เพราะอะไร คุณดูหลังบ้านซิเป็นคลองอุ้ยพอฝนตกแล้วน้ำใสเลยจ้ะ เห็นปลาด้วย ตรงนี้ก็คือต่อเติมออกมาถูกไหม เราลำบากกันตั้งแต่เราใช้รถเครนนะฮะ ยกเสาเข็มขึ้นข้ามฝั่งมา เอาคลิปตรงนั้นมาดูด้วยนะอุ้ยลำบากลำบนมากเลย รถเครนยกเสาเข็มเครื่องตอกไมโครพายข้ามมา ตอกเสร็จก็ยกกลับไปโอ้โหสนุกสนานมากเลย เป็นที่ฮือฮาในหมู่บ้านนี้มากเลยว่า บ้านหลังนี้ตอกเสาเข็มยกรถเครนกันเลยเหรอ มุมนี้เองนะฮะ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องจากตรงนู้นนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะ hardcore หน่อย นี่เลยคุณมันคือฟังก์ชัน cooking ก็จะมีเตาไฟฟ้านะจ๊ะ เป็นระบบ induction นะจ๊ะ ก็จะมี สาม หัวเตา หัวใหญ่หัวกลางหัวเล็ก แล้วข้างบนก็จะเป็น hood นะจ๊ะ อ่า hood ก็ดูดควันขึ้นไปนะ หน้ากระจก อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งหมด by h e f r e นะจ๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลาย ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเครื่องซักผ้าจ้ะ สวยดีเหมือนกันนะนี่โทนสีเดียวกันเลย นี่เจ้าของบ้านจัดมานะฮะ ก็นี่ดูสิคุณ เจ้าของก็เลือกโทนเดียวกันอะไรเหมือนกัน โอ้ยดูแบบว่าเป็นซีรีส์ไปเลยจ้ะ ข้างบนก็มีตู้เก็บของไว้ให้นะฮะ ก็คุณก็จะเก็บอะไรก็เก็บไปไปเราไปดูหลังบ้านกันดีกว่า ประตูด้านหลังก็เป็นประตูเลื่อนสามบานเกี่ยวเหมือนกันนะฮะ นี่คุณได้พื้นที่ออกนอกบ้านเป็นพื้นที่ที่กว้างมาก แล้วก็ออกมานั่งรับลม โอ้ลมดีมากเลยดูต้นไม้สิ ลมดีมากเลย คุณอยากรู้ไหมว่า interior ของเราเนี่ยเก่งแค่ไหน มานี่ดิมานี่มานี่มานี่นี่ interior ของเรานะจ๊ะก็คือคุณคุณพีเองนี่คุณพีถอดแมสหน่อยสิสวัสดีค่ะเรียบร้อย น้องพีนี่ interior ของเรานะฮะก็ดูแลบ้านหลังนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย หกเดือน ไม่ เราจะไม่ทัน ยังไม่เหนื่อยเลยรวมโควิดนะ ไม่เหนื่อยนะจ๊ะ สนุกเนาะเป็น interior ที่นี่เรียนรู้ทุกอย่าง โอเคขอบคุณจ้า นี่คุณมาดูหลังบ้าน ไม่ใช่เป็นระเบียงเล็กๆ กิ๊กก๊อกนะจ๊ะ ระเบียงหลังบ้านเราก็ยังทำการตกแต่งเลยคุณดูสิระแนงไม้มาล้อล้อกับระแบงระแนงไม้หน้าบ้านนะฮะ เป็นพื้นที่นี่ ประมาณเมตรยี่สิบนะฮะ เป็นทรงสอบฝั่งนี้จะแคบหน่อยอ่าด้านหลังเห็นคลองอารมณ์ดีๆ อารมณ์เย็นๆ ก็ตอนเย็นนะ ตรงนี้น่าจะเย็นมากเลยฮะเพราะใกล้คลองไอน้ำเอ่ยนะจ๊ะ แดดไม่มีสบายๆ นั่งเล่นเอกเขนกรู้เลยนะว่าฟังก์ชันเป็นยังไงชั้นหนึ่งต่อไปเราจะไปลุยชั้นสองกันจ้ะ มาเลยจ้ะเราไปชั้นสองกัน บันไดนะจ๊ะเปลี่ยนแน่นอน เอารูปบันไดเดิมขึ้นมาหน่อยสิบันไดเดิมก็คือจะเป็นสีแบบว่า <laughs> สีดำๆแดงๆนะจ๊ะบ้านนี้ถูกปรับโทนสีทั้งหลังเป็นโทนสีเทาแล้วก็เล่นโทนเทาโทนอ่อนโทนแก่โทนเข้มเนี่ยนะฮะย้อมสีใหม่ให้เป็นสีโอ๊กเข้มดูเท่ๆดูดูมีราวบันไดเดิมนะจ๊ะนี่ใช้ของเดิมนะระบบไฟถ้าเกิดเป็นโถงทางเดินขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองไปชั้นสามต้องเป็นระบบไฟสองทางนะจ๊ะจะได้แบบไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่เลย สวยไหมโคมไฟเอ้ยไม่ถึง <laughs> ถ้าถึงก็น่าจะน่าจะลงไปได้นะจ๊ะโคมไฟนะจ๊ะ chandelier สวยๆอยู่โถงกลางบันไดเนี่ยคลิปที่แล้วร้องเพลงฮ่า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  <laughs> คลิปนี้มันสวยแล้วอู้ขอชื่นชมความงามหน่อย ตรงนี้เองนะจ๊ะตรงนี้เองก็จะเป็นตัวหน้าต่างนะฮะที่เจาะทะลุในส่วนของโถงข้างนอกออกมานะฮะดีไซน์หน้าต่างใหม่เจาะช่องใหม่ให้เป็นช่องตารางนะฮะก็โอเคดูแบบโปร่งดีคราวนี้เราไปดูห้องข้างในกันนะฮะก่อนจะไปห้องข้างในอวดประตูกันจ้ะคุณ ประตู ประตู เคยบอกไปแล้วว่าประตูที่นี่แต่ละช่องหน้างานจริงไซส์ไม่เท่ากันเลยประตูมาตรฐานอยู่ไหนเป็นประตูไม้อัดสักนะฮะนี่แล้วก็ย้อมสีโอ๊กให้ล้อกับสีบันไดนะจ๊ะนี่กรอบวงกบก็สีโอ๊กเข้มเหมือนกันสวยนะฮะมือจับสีดำอ่ะดูนี่มือจับสีดำปื๊ดเข้ามาดูห้องหน้าบ้านกันจ้ะมาเลยจ้ะเรามาดูห้องนอนหน้าบ้านกันนะฮะห้องนอนหน้าบ้านคุณขอรูปเดิมขึ้นประกอบด้วยนะจ๊ะ <laughs> ของเดิมมีแต่ปลวกใช่ไหมล่ะปลวกไปแล้วปลวกไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพื้นเดิมของเรานะฮะที่เป็นพื้นปาเก้ที่กระดำกระด่างทั้งหลายตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วลงกระเบื้อง เอส พี ซี นะจ๊ะห้ามิลนะจ๊ะคลิกล็อกนี่คุณ นี่ไงที่บอกไงตอนแรกนี่หน้าบ้านของเรานะจ๊ะเดิมเป็นระเบียงขี้นกพิราบซึ่งมาเป็นฝูงเลยสร้าง Family ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะจ๊ะ ตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้เขาตั้งไปเรียบร้อยแล้วเราก็ทำช่องนะจ๊ะคือเราต้องคิดเสมอนะจ๊ะว่าเฮ้ยเราจะ service ยังไงเน่เราก็เปิดประตูออกไปข้างนอกเพื่อ service แอร์ได้หรือออกไปอาจจะตากผ้าตากอะไรตรงนี้แบบเล็กๆน้อยๆได้นะฮะก็ปิดไป ฝั่งนี้เองกระจกรอบด้านนะจ๊ะคือโอ้โห มันโปร่งมากเลยคุณดูโปร่งมากเลยเดี๋ยวผ้าม่านก็มานะฮะผ้าม่านอะไรมาก็คือบรรยากาศในห้องก็จะดูเต็มขึ้นไปดูห้องปีกฝั่งนู้นกันดีกว่า อย่างที่บอกนะฮะบ้านนี้มี step เยอะไปหมดเลยนะจ๊ะคือมีลูกเล่นขึ้นลงขึ้นลงทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อก็เก๋ๆนะฮะห่างกันประมาณสี่สิบเซนโอเคเลยนะฮะนี่คือห้องหลังบ้านหมุนมาจ้าหมุนมานี่ห้องหลังบ้านของเราดูสิ ขอรูปเดิมมาด้วยนะจ๊ะขอรูปเดิมมาด้วยนับหนึ่งใหม่พูดง่ายๆเลยนะฮะทุบเปิด Open Space วิวมุมมองสวยๆเปิดหน้าต่างรับลม แสงเข้าเต็มที่จากแต่ก่อนค่อนข้างจะมืดทึมนะฮะตอนนี้คือแสงมาเต็มที่เลยมามุมนี้นะจ๊ะ ปึ๊สก็จะเป็นมุมแต่งตัวนะฮะนี่เป็นมุมแต่งตัวก็ลงเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะจ๊ะชุดเล็กๆเป็นราวแขวนแบบ open ไม่ได้มีหน้าบานเก๋ๆดูเป็นสไตล์ loft ด้านล่างก็มี ลิ้นชักนะคะเก็บชั้นในเก็บถุงเท้าได้เลยไปห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำบอกแล้วไงว่าห้องน้ำสวยทุกห้องคุณ คุณดูห้องน้ำของเราสิห้องนี้คือฟังก์ชันจริงนะฮะก็มี อ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มี shower นี่คุณดูอ่างล้างหน้าก่อนอ่างล้างหน้าข้างบนจะเป็นอ่างล้างหน้าทรงกลมนะจ๊ะด้านล่างจะเป็นทรงเหลี่ยม นี่ทรงกลมนะจ๊ะมีกระจกนี่สีดำข้างบนก็เป็นลายหินอ่อนอีก pattern หนึ่งเหมือนกันนี่คุณสีเทา นี่คุณ shower อาบน้ำกันไปเลยจ้า rain shower ทั้งหลายอุปกรณ์ห้องน้ำทั้งหลาย Häfele เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่านี่คุณจะอาบน้ำก็อาบไปเลยจ้าอืมสูงโปร่งเต็มที่ ใส่ด้วย cleaning ราวแขวนผ้าเช็ดตัวราวผ้าผ้าเช็ดตัวนะจ๊ะวางอุปกรณ์มี rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่าง Häfele จัดให้นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วไปดูห้องชั้นสามกันดีกว่า มาต่อที่ชั้นสามเลยชั้นสูงสุดของเรา นี่คุณฮอของเรานะจ๊ะเดิมก็จะเป็นทรงจั่วเหมือนกันนะจ๊ะ เราทำมาแล้วปรับปรุงใหม่ใส่ช่องแสงเพิ่มเติมนี่แล้วก็แขวนโคมไฟ สวยๆห้อยลงมากลางโถง มาห้องหน้าบ้านดีกว่า ประตูเหมือนกันนะประตูเราเหมือนกันเลย จะเอ มุมนี้เองก็จะเป็นมุมเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า โอ้ยเครื่องซักผ้าจะเอามาทำไมเครื่องซักผ้าตู้เสื้อผ้าจ้ะจะมีตู้เสื้อผ้าตู้ทีวีไซส์แบบว่ากระทัดรัดนะจ๊ะอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้เองก็จะเป็นบริเวณระเบียงเดิมนี่คุณระเบียงเดิมของเรานะจ๊ะก็มีประตูออกไป service แอร์ได้เหมือนกันนะฝั่งนี้ก็เปิดได้เพื่อออกไป service ออกไปล้างนั่นล้างนี่ได้เหมือนกันฝั่งเตียงหัวนอนนี่ฝั่งนี้จะเป็นหัวนอนนะจ๊ะหัวนอนเราก็มีนี่ lighting ทุกห้องนอนมีไฟเหลือบให้หมดเลยสร้างบรรยากาศถ้ากลางคืนปิดไฟเหรอ อ่าได้บรรยากาศเวลาสลัวสลัวโรแมนติก นี่คุณมีประตูด้วยนะ ห้องนี้มีประตูด้วยประตูอะไร มันก็คือห้องน้ำนี่คือประตูฟังก์ชันเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปอธิบายตรงนี้ว่าฟังก์ชันใหม่มันเป็นอะไร ปื๊มาห้องน้ำจ้าประตูบ้านนี้เหมือนกันนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นประตูห้องนอนหรือห้องน้ำก็เป็นประตูไม้อัดสักย้อมสีโอ๊กนะฮะห้องน้ำของเราเป็นยังไงล่ะ ยังคงคุมโทนสีเทาดำนะจ๊ะเทาดำขาวประมาณนี้แหละทุกฟลอร์จะเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าเปลี่ยน mood ของ pattern ลวดลายไปอ่างล้างหน้าลายหินสีเทาดำนี่มีกงมีกอกอุ้ยน้ำแรงนะเนี่ยนี่กระจกเงาผืนใหญ่นี่ pattern ของกระเบื้องที่เลือกใช้นะจ๊ะ ในส่วนของผนังและส่วนของพื้นเองให้เป็น pattern เดียวกันนะจ๊ะลวดลายเดียวกันใช้ไซส์สี่สิบ สี่สิบนะจ๊ะลวดลายเป็น terrazzo นะฮะเป็นลายเม็ดหินสวยมากทั้งพื้นด้วยนะจ๊ะดูพื้นพื้นก็เป็นลาย terrazzo เม็ดหินเหมือนกัน top เคาน์เตอร์นะจ๊ะก็เป็นลายหินแล้วก็ถูกตกแต่งขอบด้วยโมเสกเก๋ๆโมเสกหินอ่อนมีชักโครกให้นะจ๊ะมีราวแขวนผ้าเช็ดมือให้คุณดูโคมไฟสิ โคมไฟนะจ๊ะเราก็ยังเลือกให้ match กับตัวผนังนี่เป็นลายลวดลายเดียวกันเป็น terrazzo สีเทาลิงก์กันไปหมดเลยดูแล้วกลืนดูแล้วสบายตานะจ๊ะไม่ต้องมีอะไรโดดขึ้นมา shower ห้องนี้จะเป็น shower แบบเข้ามุมนะฮะเพราะอะไรต้องเข้ามุมคุณถ้ารูปเดิมคุณเปิดรูปเดิมมารูปเดิมจะเป็นแบบ shower ตรงโซนนี้เลยดังนั้นเนี่ยที่มันเข้ามุมเพราะอะไรเพราะว่าเด้คุณ มันเป็นห้องน้ำต่อเชื่อมกับห้องนอนหลังบ้านไงใช้ร่วมกัน two in one จ้า นี่ shower ไปเลยจ้า shower shower มี rain shower ให้เครื่องทำน้ำอุ่นให้อ่ะมาห้องหลังบ้านเลยจ้า ก็นี่ก็คือประตูที่เปิดทะลุไปห้องหน้าบ้านนะจ๊ะห้องหน้าบ้านตรงนี้จะเป็น ห้องที่ต่อเชื่อมออกมานะฮะกินพื้นที่บันไดมาเดิมนี่ผนังห้องเขาแค่นี้เองจะได้มีห้องน้ำใช้ อยู่ในตัวไม่ต้องออกไปข้างนอกบริเวณนี้เองก็จะเป็นเป็นห้องน้ำของชั้นสามหลังบ้านห้องนอนเดิมเนี่ยที่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ขึ้นรูปเดิมมาเลยตรงนี้จะเป็นมุมเสื้อผ้าแต่งตัวก็อยู่ตรงนี้ตอนนี้เราเปิดพื้นที่ทุบออกไปบริเวณนี้เองจะเป็นบริเวณหัวเตียงนะจ๊ะ นี่ฝ้าเพดานชั้นสามทั้งหมดนะฮะในห้องนอนนี่คุณก็จะเป็นฝ้าทรงจั่วนะฮะฝ้าที่ยก step สูงขึ้นเพราะว่าฝ้าเดิมเนี่ยมันสูง อ่าอยู่ที่สองเมตรห้าสิบซึ่งมันค่อนข้างต่ำนะฮะแต่พอเรารื้อเปิดเพดานแล้วเนี่ยคุณมันสามารถขึ้นไปได้ตามรูปทรงหลังคาก็คือห้องหน้าบ้านห้องหลังบ้านจะได้ฝ้าที่ ยก step เป็นทรงจั่วดูแปลกตาดูเท่ๆโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปงานข้างล่างกันนะจ๊ะนารารมย์มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง โอ้ยเสร็จแล้วว่ะคุณ มันเสร็จแล้วจริงๆนะ ปิดบ้านก่อน ปิดบ้านปิดบ้าน บ้านใหม่นะจ๊ะ เรามาดูกันซิว่าหลังนี้เราทำอะไรกันบ้างสำหรับนารารมโปรเจกต์ที่ สิบแปด ของเรานะฮะ นี่เลยนะคะ สรุปให้ฟังเลยเริ่มแต่หน้าบ้านของเราเนี่ยนะจ๊ะโรงรถ ระเบียงชั้นสองระเบียงชั้นสามกลายเป็นห้องกระจกถูกตกแต่ง facade ด้วยระแนงไม้ ปรับโทนสีใหม่ทั้งหลัง โทนสีเทาอ่อนเทาแก่เทาเข้มนี่คุณจัดเต็ม ระบบไฟจัดเต็ม ระบบสุขาภิบาลจัดเต็ม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องครัวก็จัดเต็มนะจ๊ะ สุขภัณฑ์ by Hafele เครื่องใช้ไฟฟ้า by Hafele นะจ๊ะ ชุดครัวนะจ๊ะ pantry พาไปชมแล้วสวยไหมล่ะ จัดเต็มเหมือนกัน ข้างบนนะจ๊ะ ปรับปรุงพื้นที่ทั้งหลายนะฮะ ก็ทุบขยายประตูหน้าต่างใหม่หมด ทุกอย่างคือบรรยากาศใหม่ แสงสว่างเข้าเต็มที่ลมโกรกเต็มที่ อยากได้ไหมเลยจ๊ะ หลายคนถามมานะจ๊ะทาวน์เฮาส์สามหลังทำบ้างไหมทำจ้ะ นี่เลยนารารมโปรเจกต์ที่ สิบแปด ของเรานะฮะ อยากจะดูว่าก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ ก็ไปติดตามดูคลิปได้เลย ก็เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำภาพ before after ให้คุณดูทั้งหมดทุกซอกทุกมุมเลย before after ต้องนี้ นั่งมือหลังมืออย่างนี้นี่อ่ะโอเค จบแล้วสำหรับนารารมโปรเจกต์ที่ สิบแปด ของเรานะฮะ รีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ bollydesign แปดเจ็ดแปด ด้วยนะฮะ หรืออยากไปชมคลิปย้อนหลังไปเลย YouTube bollydesign แปดเจ็ดแปด on ที วี นะจ๊ะ แล้วเราก็ยังจะมีโปรเจกต์ใหม่ท้ายปี โปรเจกต์บอลลี่ขายบ้าน ใครอยากมีบ้านเรารีแล้วขายเลยจ้ะ ติดตามดีๆแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากในการติดตามขอบคุณครับ บายนารารม อยากจะรู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ ว่านารารมโปรเจกต์ สิบแปด ของเราเนี่ยใช้งบประมาณการก่อสร้างตกแต่งภายในไปทั้งสิ้นทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะ เหมือนทุกๆคลิปเมื่อเสร็จงานเราบอกแจ้งราคาทั้งหมดนะฮะนารารมใช้งบประมาณการตกแต่งไปทั้งหมดสองล้านหกแสนบาทจ้า รวมค่าดำเนินการและภาษีมูลค่าเพิ่มนะจ๊ะ